ครับทำไมกาแฟชะมดทำไมมันแพงจังเลยวะห้าร้อยบาทเนี่ยเรามาถามพวกพี่คนสวยเขาดีกว่าว่ามันแพงกับอะไรเนาะสวัสดีครับวันนี้ครับเราจะพาทุกคนครับมาที่ไร่กาแฟขี้ชะมดครับอยู่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมครับเราจะเข้ากันไปดูเลยครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างไป ก่อนเข้าเราต้องใส่แมสก่อนนะครับทุกคนครับเพื่อความปลอดภัย หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จครับอันดับต่อไปเราจะไปซื้อตั๋วมาเล่นโกคาร์ทกันนะครับไปรอดู เราได้ตั๋วมาแล้วไป แล้วตอนนี้เราก็จะมารอเล่นโกคาร์ทนะครับผมนี่ครับ เป็นคันไหนครับใช่ไหม สองใบครับ เราจะมาดูวิธีการเล่นกันนะครับอ่า เรามาสาธิตวิธีการขึ้นกันมันมันมันรับรับน้ำหนักได้
หนึ่งร้อยกิโลครับ
หนึ่งร้อยกิโลอ๋อพอดีแล้วอันดับต่อไป
ฝั่งนี้จะเป็นคันเร่ง ฝั่งนี้จะเป็นเบรก
จะเป็นเบรกอ๋ออ๋อ อันจำคันเร่งนี่มันสิได้ประมาณเท่าไหร่ครับจำคันเร่ง
สิบหก
สิบหกโอ้สิบหกไป เดี๋ยวเราไปกันแซงไปเลยโอ้ เอาละครับตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถ โกคาร์ทกันครับระยะทางในการขึ้นนี้ก็จะ ครึ่งกิโลครับห้าร้อยเมตรครับรอบละห้าสิบบาทนะครับต่อต่อคน ความเร็วนี่สูงสุดก็สิบหกครับสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าปลอดภัยครับสำหรับเด็กก็สามารถเล่นได้ครับผู้ใหญ่อย่างเราก็เล่นดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถรางครับกำลังจะออกไปพาเที่ยว
ครับผม นะครับที่ที่ไร่กาแฟเราก็มีนะครับชุดว่ายน้ำต่างๆนะครับ มีร้านอาหารนะครับมีร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟก็มีอยู่สองจุดด้วยกันนะครับด้านล่างกับด้านบนนะครับแล้วก็ตรงข้ามกับสระน้ำนะครับถ้าไปใช้บริการนะครับราคายิ่งกว่าโปรโมชั่นเลยครับคนละยี่สิบบาทกับไร่กาแฟเรานะครับขับรถโคคาร์ทกับไร่กาแฟเรานะครับรอบละห้าสิบบาทนะครับหลังจากโควิดมานะครับราคาโปรโมชั่นเลยนะครับผม สวนดอกไม้นะครับเข้าไปถ่ายรูปฟรีนะครับ ห้องน้ำฟรีนะครับสวนสัตว์เที่ยวฟรีนะครับ นะครับ แล้วข้าวเหนียวส้มตำนะครับกาแฟเครื่องดื่มต่างๆนะครับช่วยไร่กาแฟเราอุดหนุนด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม ที่เห็นซุ้มหญ้านะครับเป็นสวนสัตว์นะครับ มีสัตว์ต่างประเทศที่มากมายเลยนะครับได้เดินเที่ยวชมนะครับ มาแล้วนะครับป้ายสีขาวตัวหนังสือสีขาวนะครับใหญ่ๆโตๆมาแล้วนะครับ มาอยู่กับไร่กาแฟขี้ชะมดแล้วนะครับผม นะครับสิงโตขาวไว้ไลออนนะครับผมครับผม นอกจากกาแฟขี้ชะมดแล้วนะครับ นะครับก็มีเบียร์กาแฟขี้ชะมดด้วยนะครับ แช่เย็นๆเป็นกระป๋องนะครับนะครับ กระป๋องละแปดสิบเก้าบาทนะครับ ถ้าเป็นกาแฟขี้ชะมดแก้วละห้าร้อยนะครับ เบียร์นะครับแช่เป็นกระป๋องนะครับเปิดปุ๊บก็กึบได้เลยกับบรรยากาศไร่กาแฟเลยนะครับผมครับผมรถม้าพาเที่ยวนะครับไม่ต้องไปไกลแล้วนะครับขี่รถม้าพาเที่ยวกับไร่กาแฟเรานะครับ ไม่ว่าจะขี่ม้าเด็กม้าผู้ใหญ่นะครับพร้อมให้บริการแล้วราคาโปรโมชั่นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับหลังจากโควิดมานะครับขี่ม้าไม่ต้องไปไกลแล้วนะครับมาขี่ ม้าที่ไร่กาแฟขี้ชะมดนะครับ สระน้ำนะครับกับบรรยากาศนะครับมีที่นั่งนะครับ มีที่นั่งนะครับมีเครื่องดื่มมีอาหารนะครับ นะครับ กับบรรยากาศนะครับมีสระเด็กทั้งสระผู้ใหญ่เลยนะครับ นะครับสระน้ำนะครับมีสระเด็กสระผู้ใหญ่นะครับ ครับ
สำหรับวันนี้ข้อมูลก็ครบถ้วนนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากมาก็สามารถมานั่งรถรางได้ครับราคาสิบบาทนะครับ
ครับมาได้ครับรถละ สิบบาทตลอดเลยครับรถพาเที่ยวนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับผมครับ
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับผม
มาซื้อกาแฟกินไปตามเรามาไป
ขอบคุณค่ะ
อ่าหลังจากที่เราสั่งเมนูเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้มีเพื่อนๆสงสัยครับทำไมกาแฟชะมดทำไมมันแพงจังเลยวะห้าร้อยบาทเนี่ยเรามาถามพวกพี่คนสวยเขาดีกว่า ว่ามันแพงกับอะไรเนาะเออ แอลขอขอถามหน่อยครับว่ากาแฟขี้ชะมดนี้ทำไมมันมันราคาถึงแพงมัน
เพราะว่าขบวนการ
ขบวนการผลิต
ความผลิตเขาแบบเป็นขั้นตอนมันยาก
เป็นขั้นตอนมันยากขึ้น
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เป็นขี้ชะมดแท้เลยค่ะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อน คือหลายคนสงสัย
ตอนนี้เป็นขี้เรายังไม่ได้ขบวนการเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
คือตัวนี้เป็นขี้ๆเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
และทีนี้เราจะสีไม่ได้นะคะ เราจะแกะเอาเม็ดกาแฟข้างใน
ครับ
ออกมาทีละเม็ดค่ะ
ครับ แล้วก็เราก็เอาไปทำอะไรต่อครับเนี่ยเอา
เราก็เอาไปคั่วค่ะ
เอาไปคั่วแล้วก็ไปตาก
แล้วก็
ตากไหม
ตากเราเอาเก็บที่แล้วก็เราไปตากแล้วก็เราแกะ แล้วก็เราไปคั่ว
อ๋อ อ่า
กระบวนการค่ะ
กระบวนการ
คือเอาง่ายๆคือตัวนี้ยังไม่ผ่านกระบวนการอะไรเลยนะคะ
อ๋อยังไม่ผ่านกระบวนการเนาะ
คือคือเขาถ่ายออกมาแล้ว ก็เอาไปตากแดด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า แดด คือเขาจะได้ประมาณนี้
ครับ
แล้วทีนี้เราก็จ้างพนักงานแกะแกะเอาเมล็ดข้างในของเขานะคะ
ครับ
แล้วค่อยมาเข้ากระบวนการคั่วอีกทีหนึ่ง
ครับเสร็จแล้วรสชาติคราวนี้มันต่างจากไอ้พวกปกติยังไงที่ว่ากับ
คือถ้าเกิดว่ากาแฟขี้ชะมดเราอะรสชาติเขาจะ
อ่า
drop drop ลงกว่าจะไม่เข้มเท่ากาแฟสด จะจะ drop ลงก็จะมีรสชาติที่นุ่มแล้วก็ออกเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับคอกาแฟเนาะคอกาแฟ
ใช่ค่ะ ถ้าคอกาแฟจริงๆถึงจะถึงจะรับรู้รสชาติเขา
ถึงจะรับรู้รสแบ่งแยกได้เนาะเหมือนถ้าเป็นคอเหล้าขาวแบบผมกินนี้ไม่ได้เนาะรับรสไม่ได้ไม่รู้
ใช่ใช่ค่ะ นี่เมล็ดเขาจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ ถ้าแกะออกมาแล้ว
ครับ
จะเป็นตัวนี้เลย
อ๋อ
จะเป็นแบบนี้ แต่ตัวนี้ยังไม่เข้าขบวนการคั่วนะคะ
ครับ
ต้องเข้าขบวนการคั่วอีกทีหนึ่งค่ะ
โอเค โอเคครับคราวนี้หายสงสัยแล้วคราวนี้นอนตาหลับแล้ววันนี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวคราวนี้เรารอเครื่องดื่มของเราไป โอเคครับสำหรับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราก็พาทุกท่านทัวร์ไร่ชะมดแล้วครับอย่าลืมติดตามเราไว้นะครับว่าครั้งต่อไปเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนกันไป